ตั้งใจจะมา แค่ร้อยไหมเพื่อให้มันกระชับฟิตแต่ว่าผลตรวจออกมาเนี่ยจะมีถึงสามสภาวะ เข้าเคส Laser Assist เอ พี Repair ผ่าตัดยกเครื่องใหม่ให้กับคุณแม่คลอดธรรมชาติสองคน แล้วก็ไม่ได้มีอาการอะไรก็คืออยากจะมาฟื้นฟูหลังคลอด ตั้งใจจะมา แค่ร้อยไหมเพื่อให้มันกระชับฟิตเนาะแต่ว่าผลตรวจออกมาเนี่ยจะมีถึงสามสภาวะหนึ่งมดลูกหย่อนนะคะสองคือกระเพาะปัสสาวะหย่อนแล้วก็สามคือมีภาวะปากมดลูกปลิ้นหรือภาษาหมอเรียกว่า ectopian ทำให้เขามีเมือกมีตกขาวทุกวันมีตลอดเวลา เกิดอาการอับชื้นแล้วก็ติดเชื้อราได้ง่ายมดลูกของเขาเนี่ยหย่อนระยะที่สามแล้วกระเพาะปัสสาวะเนี่ยผนังด้านหน้าหย่อนค่อนข้างเยอะเกินสามเซนแล้ว เพราะฉะนั้นไหมหรือเครื่องเอาไม่อยู่แล้ว การรักษาที่คุ้มค่ากับคนไข้มากที่สุดก็คือการผ่าตัดยกเครื่องใหม่ มันไม่ใช่ repair ธรรมดา มันคือการยกมดลูกแล้วก็ยกกระเพาะปัสสาวะขึ้นไปอยู่ใน position ที่ปกติของคนทั่วไป อย่างเช่นแบบนี้นะคะ ตรงด้านหน้าคือผนังที่หย่อนเกินสามเซนระยะสองถึงสามแล้ว ถ้าแบบไอหรือเบ่งแรงๆก็อาจจะเป็นถึงระยะสามได้เลยนะคะ ก็ไม่แนะนำว่าให้ร้อยไหมหรือให้ ทำเครื่องแย่ๆมันไม่เห็นผลแน่นอนเรื่องของมดลูกที่ตกลงมา